อีก
นี่ <laughs>
ตัวยันวัน ย่านหมูกวมเพิ่นว่า
เบิ่งไผสิมานครับไม่ไผสิมาน ต้องมีล่ะจักคนหนึ่ง ยากขี้ไร แน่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 ทกแล้วทกแล้วทกแล้ว เอาที่ล่ะ ไผสิเป็นพระเอกครับ หนึ่งสอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้าหก เจ็ด ซ่อนซ่อนซ่อนเลยป๋าซ่อนเลย เป็นตะคือซ่อนเลย ซ่อนประสูตร <laughs>
สอนปนินคือ ได้เฮียขาดมาขาดมา เอาขึ้นที่ล่ะ
มือใหม่ครับมือใหม่ กำลังมาสิทธิ์ใหม่อ้าว ป๋าเราสิซ่อนอีหลีบาทนี่
เฮ้ยตัวนี้ยังบ่ซ้อนเห็นบ่นี่ ยังบ่ซ้อน
โอ้ยบ่จะทนโอ้ย โอ้ย โดดเด่นอีกแล้วโอ้ยโทน คักเถอะว่ะ โอ้ ปลาอย่างไรแนวนั้นโอ้ยปลาขาวล้วนๆโว้ บ่ธรรมดาคือกัน มาเฮามา โอ้ดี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 โอ้มีปลาสูตรอยู่เห็นว่าก็ได้ มึงปลาเลยซ่อนครับ ซ่อนเอิดเออ ซ่อนแล้วครับซ่อนแล้ว เป็นจังไดหัวหน้าเป็นจังไดเป็นจังไดหัวหน้าเป็นจังได อึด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 โอ้ยโอ้ยลากแน่ลากแน่โอ้ยลากแน่โอ้ย อายอายะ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  อือ รูปปากรวยได้เลียแน่นอน อือ ปลากำลังหมุด สู้บ่ปลาสู้บ่
ไม่จริง
ฮะ
ไม่จริง
มิดอีกติ้ง ห่วยมันสิคุ้มค่าการซ่อนอยู่บ่หือ เอาไหมเอาไหม หือ ไปใส่ละปลาไปใส่ละล่ะ โอ้มันตะพี่เอ้ยบาด เป็นยังไงเป็นยังไง
บ่มี
เฮ้ย อุตส่าห์ซ่อน
บ่เห็น
บ้า อยู่ในแหนั่นละ
บ่มีเลย